เมื่อพูดถึงเรื่องของพนักงานบริการเราเป็นกลุ่มแรกนะคะที่ถูกมองเห็นว่าเป็นกลุ่มที่แพร่เชื้อเมื่อเวลา เพื่อนมาหาเราเราเจอตอนที่เขาเป็นอาการที่แย่มากแล้วนั้นที่อดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ค่ะหลายต่อหลายคนไม่รู้เท่าไหร่ที่เพื่อนเราเสียชีวิตไปจากการที่ เป็นผู้ติดเชื้อ แต่ไม่ได้รับการรักษา เป็นผู้ป่วยไม่ได้รับยาเวลาที่มีสาธารณสุขหรือโครงการ เอช ไอ วี AIDS มาทำงานมาทำงานกับพนักงานบริการ ก็จะมีแต่เรื่องว่ามาแจกถุงยางอนามัยที่สำคัญคือเขาไม่ได้แจกเขาเรียกว่าอะไรพลังที่จะใช้หรือไม่หรือจะปฏิเสธแบบไหนเวลาที่เราเข้าไปรับบริการเรื่อง เอช ไอ วี AIDS มันจะมันจะต้องมีการแยกเพื่อเพื่อที่จะดูว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนเราเป็นกลุ่มพนักงานบริการก็ต้องไปในช่องของพนักงานบริการเราไม่เอาแล้วหวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกัน อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะไปไปพร้อมกันนะนะ
ในกลุ่มเกย์หรือกลุ่มกระเทยของเราเนี่ยก็จะถูกมักมักมักจะถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่สัมสอนมีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงคู่นอนบ่อยนะครับถูกมองด้วยสายตาว่าก็เพราะพวกแกมั่วเองก็เพราะพวกแกแบบ ทำตัวแบบนี้เองมันก็เลยสมมันก็สมแล้วกับที่พวกแกเป็นแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการการบริการที่เหมือนกับคนอื่นทั่วไปไม่ต้องมองว่าเราเป็นกลุ่มพิเศษไม่ต้องมองว่าเราเป็นกลุ่มที่ต้องมีการปฏิบัติที่มากกว่าหรืออะไรกว่านะครับเพราะเราเป็นคนปกติทั่วไปเหมือนกันถามเราสิว่าเราอยากได้อะไรนะครับอย่าเอาสิ่งที่คุณอยากได้หรือสิ่งที่คุณอยากรู้เนี่ยมาเลือกที่จะใช้คำพูดแบบพวกนี้กับเราเพราะนั่นคือสิ่งที่เราไม่กล้าจะเข้าไปหาคุณ
ครับ harm reduction หรือว่าความหมายถ้าอย่างบอกว่าเหมือน การลดอันตรายจากการใช้สารเสพติดตรงนี้ผมมองว่า มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ณการนี้คือนโยบายกับกฎหมายไม่เอื้อยกตัวอย่างเหมือน นโยบายบังคับบำบัด เหมือนอย่างตรงนั้นก็เป็นนั้นที่ว่าสามารถที่ว่า การันตีได้แล้วระดับหนึ่งณตอนนี้ว่ามันไม่ได้ผลจริง เพื่อนของเราเลิกยาได้ได้ออกจากศูนย์ตรงนั้นก็คิดว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากไม่เกิน สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยากให้หันกลับมาเห็นความสำคัญของนโยบาย harm reduction หรือว่าการลดอันตรายจากการใช้ยาของเราแล้วก็ถ้าเกิดเรา ไม่ทำตรงนี้ให้มันไปด้วยกันแล้วก็ยังเลือกปฏิบัติหรือละเมิดสิทธิผู้ใช้ยาอยู่ผมมองว่า เราก็ไม่สามารถที่ว่าจะ ก้าวหน้าไปสู่ AIDS Zero นี้ได้ครับ
แรงงานข้ามชาตินะคะมีประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมากนะคะ ถึงแม้ว่าคนในสังคมเนี่ยจะคิดว่าแรงงานข้ามชาติเนี่ยมีแต่คนที่ทำงานผิดกฎหมาย เป็นผู้ที่อันตรายต่อสังคมนะคะ แรงงานข้ามชาติเนี่ยเข้าไม่ถึงข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน เอช ไอ วี ทำให้แรงงานข้ามชาติเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์ ได้นะคะ หากเราต้องการจะประสบความสำเร็จในยุทธศาสตร์ AIDS Zero เราต้องสนับสนุนสิทธิการรักษาในแรงงานข้ามชาติเท่ากับคนไทย เพราะสิทธิด้านเอดส์คือสิทธิมนุษยชนค่ะ
ถ้าเราจะไปสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์อย่างแท้จริงเราต้องลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในระบบสุขภาพไทยไม่ได้ประเด็นเรื่องการเข้าถึงการรักษาที่มีระบบเดียวและมาตรฐานเดียวมีงานวิจัยหลายชิ้นที่จะพูดถึงเรื่องเกณฑ์การรักษาด้วยยาต้านไวรัสที่ ซี ดี โฟร์ สามร้อยห้าสิบ รวมถึงสูตรยาต้านที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นตอนนี้สูตรทางเลือกไม่ว่าจะเป็นสูตรดื้อยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะมีการปฏิรูปหรือว่าจะดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ทบทวนชุดสิทธิประโยชน์ด้วยการตีตาและถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งมีเชื้อ เอช ไอ วี นี่ก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ผู้ติดเชื้อหลายคนเนี่ยยังไม่สามารถเข้าทำงานได้ชีวิตคนเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องเม็ดยาเท่านั้นมันยังมีมิติอื่นๆอีกมากมายในเชิงสังคมเพราะฉะนั้นเขาคนหนึ่งคนเนี่ยการกินยาต้านไวรัสที่จะมีคุณภาพสูงสุดนั่นหมายความว่าเขาต้องได้รับการ ยอมรับการได้เข้าเข้าสู่สังคมและทำงานได้อย่างสมศักดิ์ศรีและมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์